ครับสวัสดีครับอยู่กับคนกสินหากินถิ่นสุโขทัยนะครับครับมื้อนี้สิพาพี่ๆนาๆมาหาเลาะเบิ่งเห็ดปวกหรือเห็ดโคนนะครับแถวสุโขทัยเบิ่นนี่ครับ เขตเขาหลวงนี่แหละครับสุโขทัยเฮานี่แหละเขาก็ได้ แถวไอ้บ่ไกลจากหน้าเฮาปานไหนนะครับเขา ช่วงนี้เห็ดเขาโพดไอ้ขายกันเต็มเลยนะครับเลยว่าสิมาหาเลาะเบิ่งนะครับจังใดก็ไปหาเลาะเบิ่งนำกันนะครับว่าสิมีบ่มื้อนี้ ว่าสิหมานบ่นะครับ ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลาะเบิ่งนำกัน ครับนะครับเดินมาสักพักแล้วนะครับนี่ เจอขี้เดียนเขาเจ้านะครับห้อยเขาเจ้าเอาเต็มนึงนะครับนี่ นี่ครับห้อยเขาเจ้า เอา นี่ครับเลี้ยจะเลี้ยให้สองดอกนะครับนี่ โอ้เห็ดปวกกำลังออกนะครับช่วงนี้ปวกมันไม่ปวกใหญ่นะครับช่วงนี้โอ้โหเบิ่งขามันนะครับ เดี๋ยวจักสิบดอกโอ้ยมือก็ได้ นี่ครับอีกดอกนึง โอ้เบิ่งขามันนะครับเฮ้ย เป็นเห็ดปวกใหญ่นะครับช่วงนี้กำลังออกนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปหารอเบิ่งกันต่อนะครับว่าจะมีอีกบ่ นี่ครับเคลียร์มาเจออีกนะครับโอ้ยดอกต้นตูมเลยครับ เดี๋ยวเราเอาลึกๆกันนะครับขามันยาวนะครับ โอ้ขาดอีกแล้วโอ้ยเบิ่งขามันนะครับ เห็ดปวกใหญ่นะครับนี่เห็ดปวกเขาหลวงนะครับนี่พวกนี้ เดี๋ยวมาสามเลยนะครับ ครับ เคลียร์หักไปเลยนะครับเดี๋ยวเอาขามันก่อนครับเสียดายขามันใหญ่นะครับ นี่ครับ โอ้นี่ครับมันไหลออกมาอยู่ครับนี่ ต้องจิ้มลงเลิกๆหน่อยนะครับฮะ มันยาว อืมนี่ครับเบิ่งดอก งามเลยครับเนียนบอลขึ้นโอ้ เคลียร์เรื่อยๆก็กำลังออกนะครับนี่ โอ้แต่ดอกหน่อยนะครับดอก นี่ครับ แกงเสียบจะได้ครับดอกกำลังขึ้นมานี่ นี่นะครับเห็ด โอ้ยดอกขั้นใดจังสีเบิดเนี่ยนะครับ สี่หาดอกพอแกงเลยเลยนี่ ไปครับเดี๋ยวรอเบิ้งน้ำกันอีกครับ ครับโอ้เจอแต่หมองที่เข้าเจ้าเคลียร์ไปแล้วนะครับ มันเหลือเข้าเจ้านะครับดอกนี่ ก็ได้แต่ว่าเป็นแต่อ่อนซ่อนแห้งนะครับดอกมันอู้นี่ครับดอกดอกหน่อย เบิ่งนะครับโอ้ยเบิ่งขามัน พี่ครับ นี่ครับดอกหน่อยนะโอ้เจ้าเคลียร์มันตายไปแล้ว ครับบ่เจอเป็นหมู่คือเข้าเจ้าหรอกครับเจอแต่แบบเหลือเข้าเจ้านะครับไม่ต้องห้อยเข้าเจ้าเคี้ยวนะครับ เหลือมีแต่ได้เหลือเข้าเจ้าครับ มาซาไปนะครับ น่าสิมาองว่านนะครับเบิ่งห้อยแล้ว นี่ครับ มีอีกอยู่นะครับอีกฟังห้าง นี่ครับสองดอกจ้ะ กูนี่ครับดอกนี้ ดอกบ่ค่อยงามเจอฝนบ่วะ นี่ครับ นี่ครับดอกนี่โคตรงามเลยครับ อืมถ้าได้ยังสีได้นะครับเนาะ แกงแสบนะ โอ้ยดอกเหี่ยว โอ้ผมครับ นี่เชียว เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์เบิ้งนะครับ ดอกว่าค่อยงามบันไดนะครับจุ่มนี่ ครับเดี๋ยวหาลอกเคลียร์เบิ้งก่อนนะครับ ครับ เมื่อกี้เจอได้ขี้เดียนข้าเจ้านะครับของข้าเจ้าหาเลยครับนี่ครับบาดเจอเลยบาดเป็นมูเลยนะครับนี่ นี่ครับ อุ้ย อุ้ยเห็ดปวกใหญ่นะครับเดี๋ยวซ่อนให้ นะครับเดี๋ยว เก็บแป๊บนึงนะครับ โอ้ยถือกันนี่เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับนะ ตะกร้ามันเนี่ยเด้อ โอ้ยนี่ครับสองดอกนี่นะครับ ได้การเลยนะครับนี่สองดอกนี่โอ้ยงามแฮง โอ้ยกำลังออกนะครับนี่เอาเบิ่ง นี่ครับ ดอกน้อยๆนี่นะครับว่าเอากับบ่ได้นะครับมีคนมาหาคือกันนะครับช่วง สี่ดอกนะครับนี่
ข้างบน
เออ
ข้างบน
อืมหมู่เดียวพอเลยนะครับแบบนี้
ด้านบนอีกสองสามดอกมันบอก
นี่ครับ อืมสี่ดอกกับห้าดอกนะครับทีนี้ โอ้ขาหักไปขนาดนี้ นี่ครับอุ้ยไปเตาซ่อนแห้งนะครับเป่าดังก็ได้นะครับครับพี่ๆนาๆเจ้ามาหาข้างๆกันนี่คือกันครับ โอ้สองสามดอก แต่ดอกกำลังเป็นตะเอากินเลยนะครับ อืมยุง เดี๋ยวนี้ โอ้ยครับเบิ่งยุงนี่นะครับ โอ้ยมัน คักคักคักโอ้ยพี่ครับพี่นี่พี่ครับกำลังออกมาครับ โอ้ ครับ พี่ออกล่างมาพี่นะครับ เป็นยังไงโอ้ยงูเดียวนะครับพอเลยนะครับแบบนี้ โอ้ยมาลีนกับมึง เก็บดีๆ โอ้ยมีแต่มันอะไรไปมันเป็นเชียร์เห็ด ขนาดมันบัฒนัดด้วย นั่นบัฒนัดนะครับใส่ถุงมือนะครับ ถอดเลยนะครับ โอ้ยมือเนาะละ เป็นยังไง อืมเป็นยังวะ เห็นบอกว่า ติดหินออกว่าจังใดนี่ เฮ็ดจังใดละบัดนี้ มีก้อนหินด้วยบัด โอ้ยแม่คือกัน อู้ย หัวขาด หมวกกระรุดบ่ใส่กับยุ่งนะครับหมวก นี่ โอ้ยครับตอนซ้อนแห้งนะครับนี่ หมูเดียวนะครับนี่ นี่ หมูเดียวกับแกงได้เลยนะครับโอ้ยตอนซ้อนแห้ง ไปครับเดี๋ยวยังบ่ทันได้นะครับเดี๋ยวหาเลาะเบิ่งอีกนะครับ ครับสรุปแล้วกันเนี่ยครับ เห็ดที่เราได้มาได้หมู่เดียวล่ะครับ หาอีกก็บ่เจอไม่ได้เจอหน้าเขาเจ้าเก็บน่าจะได้เป็นสองโลนะครับหน้าเขาเจ้าได้หมู่นึงอยู่หั่นไปบ่ทันนะครับ ได้หมู่เดียวนะครับ สรุปแล้ว ครับก็ก่อนจะจบคลิปมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆนาๆนะครับเข้ามาดูมาชมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เมื่อหน้าสิมีคลิปอย่างใหม่ๆมาลงให้เบิ่งก็รอติดตามเบิ่งนำกันนะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวจะสั่งให้เบิ่งนะครับ ถึงพอโลบ่ โอ้โหร่วมกระดงแล้ว โลเคิง ฮักกระดงก็น่าสิโลพอดีนะครับอาจจะได้พอโลอยู่